ส่งเสียง วู้ ฮ่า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  ด้านหลังว่ายังไงจ๊ะ วู้ จ้าจ้าจ้า จ้าดีดาดีดาวยกไว้เย้ จ้าจ้าจ้า จ้าดีดาดีดา เหมือนจะอ่อนแอ แต่ฉันมั่นใจ เหมือนจะอ่อนไหว แต่ฉันมั่นคงว่าไง ฉันมากับน้ำตา ที่ขอจะเหือดแห้งลง ด้วยคำของบางคนที่รักกันจริงมากฉันคือผู้หญิง I'm sensitive น่ารัก ฉันคือผู้หญิง I'm positive ผู้หญิงก็คือผู้หญิง I'm sensitive ผู้หญิงก็คือผู้หญิง I'm positive ฉันเคยต้องเจอ คำว่าลาก่อน ฉันเคยต้องเจอ คำว่าเสียใจ ก็ยังไม่เห็นตาย ก็ยังไม่ท้อใจ มันคงต้องเป็นไป ชีวิตเราเอง ฉันคือผู้หญิง น่ารักมาก ฉันคือผู้หญิง I'm positive ผู้หญิงก็คือผู้หญิง I'm sensitive ผู้หญิงก็คือผู้หญิง I'm positive เอาอย่าอยู่กันเฉยๆนะจ๊ะ นั่งอยู่ก็โยกได้ มา มา ฮ่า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  เด็กๆโยกเข้าไว้ อ่ะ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 จ้าจ้าอ่ะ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  บอกว่าอ่ะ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  ก็ยังไม่เห็นตาย ก็ยังไม่ท้อใจ มันคงต้องเป็นไป ชีวิตเราเองมาฉั นคือผู้หญิง I'm sensitive ฉันคือผู้หญิง I'm positive ผู้หญิงก็คือผู้หญิง I'm sensitive ผู้หญิงก็คือผู้หญิง I'm positive น่ารักมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้ใครโยกเยอะๆเมื่อกี้เคบอกว่าขอให้รวยขอให้ถูกหวย <laughs> แต่เราขอให้คุณได้ทองได้รถปีใหม่ปีหน้าก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรง วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่มาร่วมสนุกกันที่ บ้านเอื้ออารีแห่งนี้นะคะที่นี่ก็มี3แบบเลยให้เลือกสรรกันสวยงามมากๆก็คือเมื่อกี้ก็ได้ลองไปสัมผัสแล้วนะคะใช้คำว่าสัมผัสเลย ก็คือสวยนะคะน่าอยู่มากๆจริงๆถ้ามีโอกาสก็ลองเลือกดูนะคะว่าแบบไหนที่จะเหมาะกับเรานี่ลองดูจริงๆเป็นบ้านที่น่าอยู่จริงๆนะคะ เอาล่ะ อุปกรณ์ <laughs> เป็นเรื่องของอุปกรณ์นะคะเรากลับมาตรงหน้าเวทีดีกว่าเนาะก็คือตอนนี้เราเดินทางกันมาถึงเพลงสุดท้ายของ Opal แล้วนะคะในค่ำคืนนี้เพลงนี้เรียกว่าต้องขอแรงทุกคนลุกขึ้นมาโยกเต้นๆเพราะเชื่อว่าไม่มีใครที่ร้องไม่ได้แน่นอนเลย เอาเป็นว่าไปฟังเพลงนี้กันเลย